ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนด้านหน้ารถนะคะ จะเหลืออยู่ประมาณเมตร10เซนติเมตรนะคะ เราสร้างเป็นที่นั่งแล้วก็บิวส่วนใต้ที่นั่งเป็นเก๊ะเก็บของนะคะสำหรับเก็บ top โต๊ะ RV นะคะ แล้วก็ขาโต๊ะ การประกอบก็ไม่ยากค่ะทุกคน เราใส่ขาลงไปแบบนี้นะคะ เป็นขาอลูมิเนียมแข็งแรงค่ะ แล้วก็ใส่ตามมาด้วยแขนตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัว top โต๊ะ top โต๊ะจะปรับกางได้นะคะ ง่ายๆค่ะ ส่วนด้านหน้าเราดัดแปลงเบาะคู่หน้าให้หมุนกลับมาได้นะคะ แต่ส่วนเบาะคนขับเนี่ยจะหมุนมาได้แค่ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าติดพวงมาลัย ก็สามารถ meeting ทำงานคุยกันช่วงกลางวันแดดร้อนหรือว่าฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ารถเข้ามาเปิดแอร์คุยกันทำงานสะดวกสบายค่ะ กว้างนะทุกคนนั่งสบายเลยนะคะ ก็ลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ทุกคนจะได้เห็นภาพ โต๊ะใหญ่ไปก็พับเก็บง่ายๆแบบนี้ค่ะทุกคน